สิ่งหนึ่งที่จะสามารถขับเคลื่อนคุณไปสู่ความสำเร็จคืออะไรรู้ไหมคะ สำหรับจอยนะคะ สิ่งที่มันขับเคลื่อนจอยอยู่ทุกวันนี้ค่ะ ที่ทำให้จอยลงมือทำแบบไม่หยุดเลยนะคะ นั่นก็คือความสุขค่ะ หลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าคุณจะต้องสำเร็จก่อนถึงจะสุข คุณจะต้องรวยก่อน คุณถึงจะมีความสุข คุณต้องมีพร้อมทุกอย่างก่อน คุณถึงจะมีความสุข แต่จริงๆแล้วค่ะ คุณจะไม่มีวันที่จะประสบความสำเร็จได้เลยค่ะ ถ้าคุณไม่ทำในสิ่งที่คุณทำอย่างมีความสุข เพราะว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เราทำนะคะ ด้วยความแบบไม่สุขอะด้วยความไม่เต็มใจอะด้วยความแบบทุกข์ ด้วยความที่ทำไปแบบฝืนๆทำไปงั้นๆงานที่เราทำหรือสิ่งที่เราทำค่ะ มันไม่มีวันออกมาดีได้เลยค่ะ ดังนั้นนะคะจะบอกเลยว่าวันนี้นะขอให้คุณค่ะ มีความสุขกับทุกก้าวเดินที่คุณทำไป อย่างจอยอยู่ในออนไลน์เนี่ยค่ะ จะบอกได้เลยว่าทุกครั้งที่จอยไลฟ์สด ทุกครั้งที่จอยทำคลิปมันคือความสุข ทุกครั้งที่จอยเจอนักเรียน ทุกครั้งที่จอยได้สอนมันคือความสุขค่ะ มันไม่ใช่หน้าที่ มันไม่ใช่สิ่งที่ต้องทำ แต่มันคือสิ่งที่ทำแล้วมันมีความหมายต่อชีวิต ความสุขไม่ต้องรอให้สำเร็จ แต่ความสุขจะต้องอยู่ในทุกๆที่ในทุกๆจังหวะชีวิตของคุณค่ะ เก็บเกี่ยวความสุขให้ได้ในทุกวินาทีของชีวิตนะคะ ถ้าคุณทำสิ่งใดแล้วรู้สึกว่ามันไม่สุข มันไม่ใช่ แปลว่าคุณมาผิดทางแล้ว แต่ไม่ได้แปลว่าคุณจะทำแต่สิ่งที่คุณมีความสุขนะ คือบางทีอะเราต้องเข้าใจคำว่าความสุขกับความอึดอัดด้วย บางครั้งอะไรบางอย่างที่เราไม่เคยทำอะเราจะรู้สึกอึดอัด แต่หลายๆคนไปแปลความว่ามันคือความทุกข์ ไปแปลความว่านั่นไม่ใช่ความสุข จริงๆหลายๆอย่างค่ะ เราจะไม่รู้เลยว่าเรามีความสุขไหม ถ้าเราไม่ลองทำดู บางอย่างอย่างเมื่อก่อนจอยเรื่องไลฟ์สดเรื่องออกกล้องมันไม่ใช่ความสุขของจอย เราก็จะไม่เคยทำไง เรารู้สึกอึดอัดไง แต่พอเราทำจริงๆค่ะ เราต้องให้เวลากับมันก่อน ให้เวลาที่จะทำมันก่อน เพื่อจะพิสูจน์ก่อนว่าสิ่งนี้มันใช่ความสุขไหม ถ้าเราทำจนเราโอเค คือเราทำได้แล้วอ่ะ นั่นแหละมันจะถึงมีคำตอบให้กับตัวเองได้ว่ามันใช่ความสุขไหม สมมติวันนี้จอยทำไป โอเค ตอนแรกจะอึดอัดที่เราจะอยู่หน้ากล้อง จอยไม่กล้าออกหน้ากล้อง แต่จอยก็ทำนะ จอยยังคงทำ แล้วพอเราทำได้แล้ว ถึงจุดที่เราทำได้แล้ว เราค่อยถามตัวเองค่ะว่า ฉันมีความสุขกับสิ่งนี้ไหม ถ้าหากว่าคุณทำได้แล้ว แต่คุณรู้สึกไม่มีความสุขเลย คุณฝืนตลอดเวลา แปลว่าสิ่งนั้นมันไม่ใช่ค่ะ แต่สำหรับจอยเนาะ พอจอยทำได้แล้ว จอยก็มีความสุขกับมันมากยิ่งขึ้น เรายิ่งอยากทำมันทุกวันค่ะ แล้วเราก็อยากทำให้มันดีขึ้นทุกวันด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ขอให้คุณจำไว้ว่า ความสุขต้องอยู่ในทุกๆจังหวะชีวิตค่ะ และถ้าใครชอบคลิปนี้พิมพ์มาบอกจอยหน่อยว่าฉันคือความสุขนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะกับครูจอย Social Media Expert สอนสร้างสื่อโซเชียล by ครูจอยค่ะ บ๊ายบาย